สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่บนถนนจรัญสนิทวงศ์ ข้างหน้าเป็นแยกไฟฉายเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 อยู่ที่ถนนสวนผัก ถนนสวนผักซอยสวนผัก 4 แขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับข้างหน้าแยกไฟฉายครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย ดูเส้นทางกันไปสำนักงานขนส่ง เขตตลิ่งชันครับ เลี้ยวซ้ายนี่ครับ เข้าสู่ถนนพานนกพุทธมณฑลสาย 4 เดี๋ยวเราไปใช้ถนนราชพฤกษ์แล้วไปต่อด้วยถนนสวนผัก ดูเส้นทางกันครับเผื่อท่านใดที่จะไปสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 2 ที่ตลิ่งชันครับเขตตลิ่งชัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ฝั่งขวารถติดนะครับฝั่งนี้ออก นอกเมืองรถไปได้ ดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆเพลินๆครับ ด้านขวารถเข้าไปที่แยกไฟฉายไปศิริราชรถติดครับ นี้เป็นเขต บางกอกน้อย ข้ามขึ้นสะพานข้ามคลองบางขุนศรีพอลงสะพานก็เข้าสู่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ ลงสะพาน เข้าสู่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตตลิ่งชันยินดีต้อนรับป้ายขวามือ ข้างหน้าอีก200 เมตรจุดกลับรถ เราขับตรงไปครับไปถนนราชพฤกษ์ไปเพชรเกษมชิดซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษกบรมราชชนนีตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นถนนราชพฤกษ์ครับไปถนนเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษกตรงไปถนนบรมราชชนนีตรงไป เดี๋ยวเราเลย ถนน ราชพฤกษ์ตรงนี้ครับ ไปหน่อยหนึ่งกับรถข้างหน้า ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นตลาด ปากคลองตลาดใหม่ครับตลาดดอกไม้ เราชิดขวาไปครับ ด้านซ้ายมือตลาดดอกไม้ ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ เราชิดขวาไปเดี๋ยวกลับรถข้างหน้าครับ ชิดขวากลับรถข้างหน้า กลับรถครับ เข้าสู่เลนช่องการจราจร แล้วเข้าช่องกลางเบี่ยงซ้ายข้างหน้าครับไปถนนราชพฤกษ์ไปถนนเพชรเกษมถนนจรัญสนิทวงศ์ตรงไป เราชิดซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าใช้ถนนราชพฤกษ์ครับ ชิดซ้ายไป เลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนราชพฤกษ์ขับตรงไปครับ ถนนราชพฤกษ์ขับตรงยาวไปจนถึง จังหวัดปทุมธานีที่แยกเทคโนนู่นล่ะครับไป เชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข346 347ข้างหน้าครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางหลักข้างหน้าครับ เบี่ยงขวาครับ เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์หรือทางหลวงชนบทนนทบุรีหมายเลข 3021 ครับ อยู่ในพื้นที่ กรุงเทพมหานครแต่เป็นทางหลวงชนบท นนทบุรีครับ ข้างหน้าเป็นถนน บรมราชชนนีครับไปถนน กาญจนาภิเษกไปนครปฐมต้องเบี่ยงซ้ายครับเลี้ยวซ้ายไป สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าต้องตรงไปก่อนแล้วไปกลับรถข้างหน้า ตรงนี้ขึ้นสะพานข้ามคลองบางระมาดครับ ลงสะพานข้ามคลองบางระมาดไปจังหวัดนครปฐมใช้ถนนบรมราชชนนีเบี่ยงซ้ายครับชิดซ้ายไปพระปิ่นเกล้าตรงไปก่อนครับ ไปถนนนครอินทร์ตรงไปครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆครับไปถนนสวนผัก ขึ้นสะพานข้ามถนนบรมราชชนนีครับ ข้างบนเป็นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ชิดซ้ายครับเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า แล้วกลับรถไปถนนนครอินทร์ตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปสนามหลวง เบี่ยงออกซ้ายเลยครับ เราขับตรงไปขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟครับ ขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟแล้วเราชิดซ้ายครับเดี๋ยวเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า เบี่ยงออกซ้ายครับ ไปถนนสวนผัก เบี่ยงออกซ้าย ข้างหน้าเป็นงานก่อสร้าง รถ ติดครับ งานทำทางครับรถติด เราขับตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นถนนสวนผักครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา เราชิดขวาไปครับเดี๋ยวเลี้ยวขวา สำนักงานขนส่งพื้นที่2เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษกไปถนนพุทธมณฑลสาย1ครับเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาครับ เข้าสู่ถนนสวนผักครับ มุ่งหน้าตรงไป ตอนนี้อยู่ที่สวนผักซอย 22 ซ้ายมือครับเราไปถนนสวนผักซอย 4 อยู่ด้านซ้ายมือครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นโรงเรียนวรรัตน์ ศึกษาครับ ซ้ายมือโรงเรียนวรรัตน์ศึกษา สวนผักซอย 6ครับข้างหน้าเป็นสวนผักซอย 4เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลยครับถนนสวนผักซอย 4สำนักงานขนส่งพื้นที่ 2สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2ครับเลี้ยวซ้ายไปถนนสวนผักซอย 4ข้างหน้าด้านขวามือครับ สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2กรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม เข้าไปแล้ว ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงสำนักงานขนส่ง พื้นที่ 2 กรุงเทพมหานคร เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ